สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kriter Channel วันนี้เราอยู่กันกับคอนเทนต์ชีวิตติดสุ่มเดี๋ยวอันแรกเราต้องเลือกตัวละครก่อน ว่าเราจะได้ตัวละครตัวฟรีหรือว่าตัวสายเติมของเราไปเดินผจญภัยอยู่ในโลกนั้นนะดูเหมือนว่าเราจะโดนสายฟรีอีกแล้วทุกคน แล้วเราจะไปผจญภัยที่ดินแดนไหน ดูเหมือนว่าเราจะได้ไปทะเลทรายทุกคนรถที่เราจะเอาไปได้ จะได้รถอะไรไปทุกคน เอ๋ได้น้องหมีภูไปทุกคน ใช้เครื่องยนต์อะไรสำหรับเจ้าน้องหมีภูนะ โอ้โห โอ้ my god หมีภูเครื่องนุ่มนิ่ม โอ้ไม่นะ แล้วหม้อน้ำเราจะได้หม้อน้ำอะไรอยากได้ cooling อยู่นะ ถ้าเจอเราจะได้เปลี่ยนได้ไง โอ้หม้อน้ำนุ่มนิ่มใช่ไหมเยี่ยมไปเลย ถ้าเป็นหม้อน้ำนุ่มนิ่ม เรายังไปได้ไกลนะล้อล่ะ ขอเป็นล้อใหญ่ก็ได้นะ จริงๆ ความเร็วมันจะได้ไม่ต้องจำกัดกันใช่ไหมโอเค เราได้ล้อใหญ่ทุกคนหมีภูนี่เอาพุ่มพวงไปได้อยู่นะ ดูกันซิว่าเราจะได้เอาพุ่มพวงไปหรือเปล่าโอ้ได้เอาไปนะแล้วก็ร้านลุงสมดุยเราสามารถทำอะไรกับร้านของลุงแกได้บ้าง โอ้เราสามารถซื้อได้เท่านั้นนะ ห้ามทำอย่างอื่น มาดูอาหาร2อย่างที่เราสามารถที่จะเอาไปได้กันนะทุกคน ว่าเราจะได้เอาอาหารอะไรไปกินได้บ้าง โอเค อันแรกเราได้กล้วยนะ ส่วนอันที่2เราได้เป็นแอปเปิล เยี่ยมไปเลย มาถึงของสำคัญและอาวุธกันนะว่าทุกคนว่าเราจะได้อาวุธอะไรไปนะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหห้ามฆ่าโอเค อีกอาวุธหนึ่งไม่จำเป็นต้องดูไปเลยทุกคน มาตอนนี้ตัวใส่ฟรีเรียบร้อย แล้วเราก็ต้องเอาตัวหลักของเราเอาเข้าไปเอารถน้องหมีภูให้ด้วยนะไปเริ่มต้นได้จ้าโอเคเข้ามาแล้วน้องหมีภูมาหรือยังโอเค น้องหมีภูมาแล้วแกจะไปไหนก็ไปเลยไปเจ้ากิตเตอร์ตัวปลอมนี่กิตเตอร์ตัวจริงเขาจะออกผจญภัยแล้วแกจะไปไหนก็ไปเลยเฮ้ยเราเอาตัวของเรานั่งไปด้วยไหมเดี๋ยวเราจะให้เจ้ากิตเตอร์ตัวปลอมดูเขาค่อยๆเดินไปด้วยเดี๋ยวก็จะให้เขาเข้าไปนั่งอยู่ในรถกันนะเราเข้าไปสร้างความลำบากลำบนให้กับเขากันล้อเราต้องใช้เป็นล้อใหญ่เนาะโอเคเฮ้ยแอปเปิลกับกล้วยที่เรากินได้นี่มันมีตั้งแต่ที่นี่เลยนี่นะเอ้ยเดี๋ยวหม้อน้ำนุ่มนิ่มเครื่องยนต์นุ่มนิ่มโอ้ยลืมเลยนะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวน้องๆจะหาว่าเราโกงอันนี้หม้อน้ำเดิมอันนี้เครื่องยนต์เดิมนะไม่มีการโกงแน่นอนล้อเดิม คุณกิตเตอร์ครับคุณนั่งสบายไหมครับวันนี้เรามีเพื่อนมาร่วมผจญภัยด้วยก็คือตัวเราเองเราสามารถกินกล้วย กับแอปเปิลได้2อย่างเฮ้ยเราต้องเอาพุ่มพวงไปด้วยนี่นะแล้วก็หม้อน้ำกับเครื่องยนต์ไม่น่าจะลำบากมากนะพี่ว่าเราน่าจะอยู่รอดกันอยู่เอายางใส่ก่อนเดี๋ยวเราไปหอบยางใหญ่แล้วก็เอาพุ่มพวงไปต่ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเป็นล้อของน้องหมีภูกันดีกว่าทุกคนไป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 นี่เรามีความชำนาญในการขับพุ่มพวงแล้วเพราะว่าเราขับบ่อยวันนั้นภารกิจรถไถเราก็ทำไปแล้วสบายมาก ขาดหม้อน้ำกับเครื่องยนต์ใช่ใช่ใช่อาหารด้วยเอาไปให้หมดทีเดียวอันนี้เคลี้ยงไปก็ได้วันนี้ภารกิจด้วยห้ามฆ่าเราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ทุกคน ไปให้นี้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  ไปให้นี้ไปให้นี้ยากแค่ยากแค่เฮ้ยไปบ่ได้มาเร็วเอาล้อล่วงอีกทางโน้นทางโน้นทางโน้นโอ้โหกว่าจะได้ออกจากบ้านเหนื่อยใจจริงตกใจทุกทีที่มองไปในรถเลยนะเห็นตัวเองนะ <laughs> จิบยากจิบเย็นเหลือเกินเลยฮะอยู่เป็นที่เป็นทางกันหน่อยล้อมาดูกันว่าชีวิตติดสุ่มวันนี้เราจะสามารถพิชิตทะเลทรายได้ครั้งแรกหรือเปล่าแอปเปิลนี่มันต้องวางก่อนแปะทีนึงแล้วถึงจะแปะอยู่กล้วยแปะอยู่เหมือนเดิมแล้วก็อ่ะล้อเปลี่ยนล้อก่อนมันต้องใส่ล้อซิ่งๆหน่อยดีโหใหญ่มากจะไม่ติดบั๊กใช่ไหมลองก่อนนะ ลองขับเคลื่อนดูก่อนปึ๊บ ขับเคลื่อนได้อยู่เอาเฮ้ยไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วหวังว่าจะไม่ติดบั๊กนะแปะไปเรียบร้อยเราเอาโอ้ยทำไมมันกระเดิดมันลอยอย่างนั้นเราล้อธรรมดาติดไปก่อนนะ2อัน safe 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 เผื่อว่าถ้าล้อมีปัญหาหรือว่ามันบั๊กก็มันจะได้เปลี่ยนได้เนาะ แล้วก็เติมน้ำโอ้ยตกใจทุกทีเลยเนี่ยปกติเดินทางคนเดียวไงซื้อเท่านั้นเรามีตังค์อยู่แค่49ฝาไม่น่าจะซื้ออะไรได้ห้ามฆ่าตอนนี้ก็มีแค่กล้วยกับแอปเปิลที่เรากินได้เอ้าพี่ว่าเราต้องพิชิตกันได้แล้วล่ะเรายังไม่เคยมีการพิชิตได้จากภารกิจชีวิตติดสุ่มเลยโอ้ที่ทะเลทรายเหมือนเขาเอาส skin อะไรกลับมาเป็นแบบเดิมแล้วเนี่ยแล้วตอนนั้นแก้ทำไมเนี่ยฮะแก้แล้วเจ้ากลับมาเป็นแบบเดิมนะฮะไปออกอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะติดอันนี้เหรออ่ะลองปลดก่อนสิเฮ้ยออกเดินทางบ่ได้อ้าวทำไมอ่ะทำไมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถเดี๋ยว เอามาถึงแล้วจากชีวิตติดสุ่มเป็นชีวิตติดล้อเหรอเฮ้ยเพื่อนรถเราเป็นไรอ่ะเพื่อนเฮ้ยทำไมล้อมันบิดงั้นนะเอาอะไรเคลี้ยงได้บ้าง โอ้ยวุ่นวายเหลือเกิน ขอมุดเข้าไปเอานี้ก่อนปึ๊บ โอเค เฮ้ยไอ้กิตเตอร์ล้อกิตนี้ด้วยมันเป็นอะไรหรือว่ามันใส่ล้อใหญ่ไม่ได้เลยหรือว่าบั๊กล้อเลยหรืออะไรบอกมีอะไรพูดกันลูกเฮ้ยโอ้โหบั๊กจริงๆบั๊กจริงๆทุกคน ไปไม่ได้ถ้าเอาพุ่มพวงไปคือไปบ่ได้พี่ว่ามันบั๊กล้อ ชัวร์นี่ดูไปแล้วพุ่มพวงโอ้โหพุ่งทะยาน ไปแล้วนู่นเป็นไงชีวิตติดบั๊กแล้วไม่ใช่ชีวิตติดสุ่ม ไปต่อโอเคอย่างน้อยเราก็ได้รู้แล้วว่ามันเป็นเพราะอะไรก็ขออนุญาตไม่เอาเจ้าพุ่มพวงไปแล้วกันมันยังไม่หายติดบั๊กเลยนะมันกระโดดดึงๆเป็นมาริโอเลยนะนี่คือความสนุกของเขาใช่ไหมเป็นไงเป็นไงไปต่อ โอเคนี่แล้วเราต้องปาแล้วแปะเข้าใจไหมเจ้ากิตเตอร์ปาแล้วแปะนี่ปั๊บปาน่าจะออกเดินทางได้แล้ว สรุปแล้วบั๊กพุ่มพวงเฮ้ยมันเร่งไม่ค่อยออกโอ้พุ่มพวงยังกระโดดดึงเล่นอยู่ข้างหลังเลยเฮ้ยพี่รู้สึกว่าใส่ล้อใหญ่แล้วมันบักอ่ะเนี่ยเร่งไม่ออกเลยอ๋อไม่ใช่ไม่ได้เป็นที่ล้อทุกคนมันเป็นที่เครื่องยนต์เพราะเราใส่เครื่องยนต์นุ่มนิ่มมาโอ้ไม่นะชาตินี้จะไปถึงไหมล่ะฮะขับได้แค่30 40นะฮะโอ้ที่แท้มันเป็นเพราะว่าแรงขับเคลื่อนของมันไม่พอทุกคนเคลียร์จังขอกินกล้วยหน่อยนะเพื่อนคือแบบไอ้กล้วยโอ้ยกล้วยก็หายไปไหนอีกก็ไม่รู้เพื่อนเราโดดลงไปฆ่าตัวตายเลยได้ไหมเพื่อนทำไมวันนี้ภารกิจมันดูยากเย็นจังเลยเพื่อนไม่ได้แม้จะยากเย็นสักเพียงใดแม้จะท้อแท้สักแค่ไหนฉันก็ไม่สามารถหยุดรถได้ฉันจะพิชิตให้ได้เลยเพื่อนใช่ไหมเพื่อนกิตเตอร์ใช่แล้วนายเดินทางไปให้ดีๆเยี่ยมมากเลยเพื่อนว่าแต่ มีสัก200ไหมเพื่อนโอ้คือไม่สามารถเดินรถได้เลยแบบโหแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะมันช้ามากอะทุกคนกินได้แค่กล้วยแกแอปเปิลนะกล้วยแกแอปเปิลกล้วยโอ้โหเจอเพียบเลยสร้อยเออเราเปลี่ยนเครื่องยนต์ได้ไหมอ่ะเฮ้ย มันดันเป็นชีวิตติดสุ่มมันเป็นชีวิตติดจุ่มแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลไปฆ่าใครก็บ่ได้รถเนี่ยถ้าจอดรถคือเดินเครื่องไม่ออกเลยทุกคน ทำยังไงดีคือต้องออกไปเข็นก่อนนิดนึง โอ้ยเข็นก็ไม่ได้เข็นก็คว่ำอีกโอ้ยไม่รอดไม่รอดโอ้ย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 ตาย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 โอ้ยโอ้ยโดนน้องบี้ไล่กัดอีกโอ้ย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 เดี๋ยวหาอะไรมาพลิกรถก่อนฮึบกระโดดไปแล้วนั่งนั่ง เอาเพื่อนนายจะพอช่วยฉันหยิบอะไรบ้างไม่ได้เลยเลยเพื่อนไปไปโอ้ยโอ้ยน้องบี้กัดอีกน้องบี้ปิดประตูเอาซอมบี้ซอมบี้เข้ารถซอมบี้เข้ารถ เอาเฮ้ยมันกัดพี่กิตเตอร์ Channel เฮ้ยมันกัดพี่กิตเตอร์ เป็นภาพที่ พี่กิตเตอร์ตายเอาออกมาออกมาพี่กิตเตอร์เขาตายแล้วออกมาเนี่ยออกมา ออกมาเร็วๆเอาเอ้ยมันไม่ยอมออกจากรถแล้วจะเอารถไปยังไงฮะถามหน่อยสิถามหน่อย นี่เคลี้ยงเลย เคลี้ยงเลยเคลี้ยงไงเคลี้ยงดิไม่ออกเหรอ ออกมาออกมาเร็วๆมันไม่ยอมออกจากรถเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของอยู่ในรถนี่นะว้าวอย่างงี้ยังปาแล้วแปะได้อยู่โอเค ออกก็ยังไง ออกมาเร็วๆโอ้ยไม่ได้ไปไหนหรอกโอ้ยโอ้ยเยี่ยมฮะโดนซอมบี้กัดตายไม่รอดนะเมื่อกี้มาเราสุ่มใหม่หมดเลยตัวละครเนี่ยขอดีๆเลยขอใส่เติมจริงโอเคในตัวละครใส่เติมแล้วทุกคนมาแผนที่ต่อแผนที่เราได้ไปเป็นแดนย่านะทุกคนเยี่ยมมากรถล่ะขอรถดีๆเลยเอาแบบประหยัดสุดๆไปเลยเอ้ยน้องทะเลว่ะเฮ้ยทะเลเนี่ยมันกินทรัพยากรประมาณนึงอยู่นะเครื่องยนต์ขอไม่ใช่เครื่องนุ่มนิ่มก็พอเครื่อง V8 โอ้ แต่ V8 ที่แดนย่านี่เราอาจจะใช้ไม่ได้นะเราอาจจะต้องใช้เครื่องยนต์ตัวเดิมเพราะว่าที่แดนย่าดีเซลมันบั๊กอยู่อะมันไม่สามารถใช้ได้หม้อน้ำจ้ะหม้อน้ำโอ้โหแจ๋วไปเลยได้หม้อนุ่มนิ่มนะส่วนล้อนี่ล้อเดิมก็ได้ล้อใหญ่ก็ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วอะดูเหมือนว่าล้อใหญ่จะถูกใจกับพี่อยู่นะตามมาอีกรอบหนึ่งจำไม่ได้ว่าทะเลเนี่ยมันติดเจ้าพุ่มพวงได้หรือเปล่าแต่ถ้าเขาบอกให้เราเอาไปเราก็ต้องเอาไปนะจ๊ะเอาไปยังไงก่อนลำติดไม่ได้ลูกพี่ร้านลุงสมดุยมาลุงให้ทำอะไรขโมยเหรอโอ้โห เราไม่ได้ขโมยกันมานานมากนานมากจริงๆขออาหารดีๆพิซซ่าก็ได้อะไรก็ได้ที่แบบประทังชีวิตรอดได้อะกระเทียมเหรอกระเทียมไม่น่ารอดนะกระเทียมนี่น่าจะตายตั้งแต่หน้าบ้านละกระเทียมดีดิห้ามกินห้ามกินเอาสรุปห้ามกินทุกคนเอาแล้วจะพิชิตได้ไหมล่ะถ้าห้ามกินเรามีหน้าที่แวะเอาน้ำมันแล้วต้องรีบพุ่งเจ้าทะเลเนี่ยก็ค่อนข้างเร็วอยู่คิดว่าน่าจะทำได้อาวุธได้เป็นไม้แหลมโอ้โหจะไปทิ่มใครเขาตายวะนะขออีกชิ้นหนึ่งเอาแบบเด็ดๆเลยขอแบบตึงๆอ่ะตึงๆโอเคตึงจริงมันบอกให้เอามือเปล่าไปเลยไหนๆอยากตึงแล้วเป็นไซตามะไปถามคำเดียวเลยนะมันจะต่างกับห้ามฆ่ายังไงทุกคนในเมื่อแกให้ใช้ได้มือเปล่าแล้วมือเปล่ามันจะไปทำอะไรได้ล่ะปฏิโทปฏิทางเอ๋ยมาน้องทะเลก็เป็นหนึ่งในรถที่ มันต่อพุ่มพวงไม่ได้นะทุกคนหลายๆคนถามหามาก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวขออนุญาตใส่ล้อเดิมไปก่อนนะเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนล้อใหญ่ตรงนู้นเพราะจำได้ว่าน้องจับไม่ได้เนี่ยเราไม่สามารถจับน้องทะเลได้นะน้องนี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะได้ออก part เดียวแล้วก็เหมือนจะไม่เคยได้ออกอีกเลยเราต้องห้ามกินอะไรเลยด้วยนะอันนี้ข้อนี้สำคัญว่าเราจับอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวเราไปตรงนู้นมันจะได้ไวๆค่อยไปเปลี่ยนล้อตรงนู้นนะทุกคนอันนี้ขออนุญาตเลยขออนุญาตส่วนเครื่อง V8 สำหรับ map หญ้ามัน bug อ่ะเราใช้ V8 ไม่ได้เพราะงั้นจะขอใช้เครื่องเดิมนะมัน bug ตรงที่ว่าดีเซลมันเอามาเติมบ่ได้มันไม่มีดีเซลในถังมันมีแค่ถังเขาบอกจะแก้ไม่ได้จะแก้ก็ให้ก็ไม่รู้ปั๊บน้องมีไฟไหมอันนี้เป็นวิทยุแฮะไฟน้องนี่ มี เขาแก้เรื่องไฟในรถทุกๆคันแล้วอันนี้ค่อยแบบน่ารักหน่อยโอเคล้อใหญ่ตามสัญญาแล้วก็ต้องเปลี่ยนหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำนุ่มนิ่มด้วยหม้อน้ำนี้ใช้ไม่ได้นะโหดีละที่ไม่ได้ใช้หม้อน้ำนี้เฮ้ยเอาไม่ออกติดอะไรเนี่ย ไม่เข้าใจเฮ้ยเราต้องรีบหน่อยแล้วเพราะว่าเกจความหิวเราลดเร็วมากเราต้องรีบเปลี่ยนล้อแล้วต้องรีบออกเดินทางเลยเหมือนเราจะลืมอะไรหรือเปล่าโอ้โหนี่กินทรัพยากรทุกอย่างเลยเหรอเอาลืมปิดฝากระโปรงหน้ากระโปรงหน้าอยู่ไหนนะเอ้าแล้วฝากระโปรงไม่ใช่เราปิดไปแล้วเหรออ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นเห็นละมาอยู่ในทุ่งข้าวสาลีนี่เองบูมก็กลายเป็นโกโก้ขันยางมาแล้วจ้ายางมาแล้วจ้าเร็วนิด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 ค่าความหิวไม่คอยท่านะเวลาไม่คอยใครเราน่าจะต้องเอาเครื่องยนต์สำรองไปด้วยเอาไปเติมน้ำมันเครื่องนะไม่ได้เอาไปใช้อีกล้อหนึ่งอีกล้อหนึ่งล้อหนึ่งอีกล้อเดียวไปเร็ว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 เฮ้ย โอเคแล้วก็เหลืออันนี้ เครื่องยนต์เพราะว่าเมื่อกี้เห็นแล้วมันกินน้ำมันเครื่องค่อนข้างหนักอยู่นะเอาไปกรอกไปมาแล้วน้องทะเลเดี๋ยวเราลองดูที่ 1,000 เมตรก่อนว่าน้ำมันลดประมาณเท่าไหร่น้ำมันเครื่องน้ำลดประมาณเท่าไหร่แต่ว่าเจอบ้านแรกเราต้องจอดก่อนปุ๊บเราต้องโอ้ยประตูเปิดมาได้เอ้าทำไมประตูมันเปิดไม่โอ้ยเปิดยากเปิดเย็นอีกสุดยอดจริงๆไอ้น้องทะเลเฮ้ยพี่ห้ามฆ่าใครวันนี้โอ้โหของบ้านแบบนี้มีน้ำมันละหนึ่งน้ำมีไหมให้เครื่องบินตกเฮ้ยโอ้โหอยากใช้กติกาพูดแล้วก็โกงไม่ได้เราจะไม่โกงกติกาไปอีก250เมตรแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปวัดพวกน้ำมันพวกอะไรพร้อมๆกัน 1,000 ดับเครื่องเรียบร้อยฮะดับเครื่องเลยปล่อยไหลจังหวะนี้เราอาจจะต้องใช้สูตรดับแล้วปล่อยไหลดับแล้วปล่อยไหลไปเรื่อยๆนะเพราะว่าทรัพยากรของเรามีจำกัดแล้วเวลาของเราก็มีจำกัดด้วยเราจะต้องรีบไปให้ถึง 20,000 และพิชิตมันให้ได้พิชิตยังไงก่อนห้ามฆ่าเนี่ยคือมีแค่มือเปล่ากับไม้แหลมเอาไม้แหลมไปพิชิตมันเหรอเดี๋ยวขอลงไปดูกันนะน้ำมันโหรูน้ำมันโอ้โห 1,600 เมตรเอ้ยเป็น 1,000 เมตรแหละพอระดับเครื่องแต่ 1,000 ใช่ไหมกินหายไปที่7 ลิตรเลยนะโหน้ำมันเครื่องกับน้ำไม่ไหวทุกคนพี่ว่าจะต้องสตาร์ทแล้วไหลสตาร์ทแล้วไหลอ่ะเดี๋ยวเราอัดความเร็วสูงสุดแล้วปล่อยไหลไปก่อนนะความเร็วสูงสุดคันนี้มันเท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้วลืมไปหมดแล้วจริงๆแต่ตอนนี้มันมาได้120 103 104 105 106 107 100 108 108ไหม108 109โอ้โหเร็วอยู่นะเร็วอยู่200ชิวๆดับเครื่องก่อนนะเพราะว่าน้ำมันเครื่องเราน่าจะไม่พอเราแวะบ้านได้น้อยด้วยเพราะว่าเวลาเรามีน้อยเราต้องพยายามใช้สอยเวลาที่เรามีเนี่ยให้คุ้มค่าให้มีประโยชน์สุดๆอย่างดีว่ารอบนี้เราสุ่มได้รถที่มันเป็นรถเร็วนะเพราะงั้นเรามาคนเดียววันนี้ระแวงข้างตลอดเลยขโมยแต่ว่าอาหารผมกินไม่ได้ลุงผมต้องรีบไปก่อนผมต้องไปก่อนจะครึ่งหลอดก่อนครึ่งหลอดเราต้องไปให้ได้อย่างน้อย 10,000 นะเฮ้ยถือว่าสตาร์ทแล้วไหลเอาได้อยู่นะเพราะว่ารถมันแรงแล้วก็ล้อมันโตล้อโตมันไหลดีมันไหลดีกว่าล้อเดิมๆล้อเล็กอย่างนี้น่าสนใจว่าเราอาจจะไปได้ค่อนข้างรวดเร็วนะทุกคนเอาแล้วพี่กิตเขาถึง 5,000 แล้วสตาร์ทเครื่องก่อนอย่าคว่ำอย่าคว่ำอย่าคว่ำป๊าบค่อยๆขึ้นเฮ้ยแล้วก็เร่งความเร็วให้เต็มที่ก่อนเฮ้ยของดี น้ำมันเนอะแต่เราฆ่าน้องบี้ไม่ได้เดี๋ยวดูก่อนโอ้โหแล้วบัฟด้วยเราจะสู้กับบัฟยังไงก่อน เดี๋ยวคิดก่อนนะโอ้โห2ตัวด้วย2ตัวไม่น่าไหวทุกคนเกมเราต้องยอมสละเราแวะบ้านหน้านี่แทนเราต้องโอ้โหบ้านนี้ก็บัฟ2ตัวไม่เป็นไรคิดว่าพอไหวนะฮึบฮึบโอ้โหมาต้อนรับถึงรถเลยเว้ยเฮ้ยโอเคมีน้ำมันเครื่องเดี๋ยวเราต้องจัดการบัฟก่อนเรามีอาวุธอยู่เอ้ยติดบั๊กโอ้โหติดบั๊กจมบ้านขึ้นเร็วๆเรามีอาวุธอยู่อ่ะเป็นไม้หอกแหลมอ่ะแต่โอ้โหแทงบัฟทั้งวันจะตายหรือเปล่าขอน้ำมันเครื่องไปก่อนนะลูกพี่ไปแล้วไปแล้ว รีบรีบผมรีบไปเร็วๆรีบบอกตัวเลยความยากของแดนยากก็คือไอ้พวก buff นี่แหละเดี๋ยวเร่งอัตราเร่งให้เต็มที่ก่อนนะเดี๋ยวดับเครื่องปล่อยไหลยาวๆเฮ้ยอย่าพึ่งมืดนะเฮ้ยอย่าพึ่งมืด ดับเครื่องเลยโอ้โหพี่เกียดไฟแวบๆอย่างนี้มากเลยรู้สึกเวียนหัวมากเลย พี่จะคว่ำไหมเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลยทุกคนเลยทางข้างหน้านี่ไม่เห็นอะไรเลยจริงๆมันปล่อยไหลได้ชิวๆอยู่นะความเร็วมันไม่ได้ตกเร็วขนาดนั้นแต่ว่าเรามองทางไม่เห็นนี่แหละคือประเด็นสาระสำคัญเลยไม่รู้จะชนก้อนหินชนอะไรตอนไหนตอนนี้ค่าความหิวของเราเลยครึ่งหลอดมาแล้วนะแต่เรายังไม่ถึง 10,000 กันเลยทุกคนโอกาสที่เราจะไปไม่ถึง 20,000 อย่างน้อยไปถึง 20,000 ได้ถือว่าโอเคแล้วแต่รอบนี้คือฆ่าไม่ได้เราอาจจะพิชิตไม่ได้แค่นั้นเองคือสุ่มรอบนี้ห้ามกินอาหารเลยอ่ะโหดอยู่นะอุ้ยเราจะเข้า 10,000 ตอนมืดๆอย่างนี้เหรอเราจะเห็นอะไรไหมเนี่ยเราอาจจะต้องเลาะด้านซ้ายตามสูตรเดิมนะเพราะว่าโค้งมันเยอะเรามองอะไรไม่เห็นถ้าตกด้านขวานี่คือลำบากแน่นอนโอเคเข้าพื้นที่ 10,000 แล้วเลาะด้านซ้ายก่อนด้านซ้ายเอ้ยโอ้โหแล้วมาชนอะไรตอนนี้เปลืองน้ำมันอีกแล้วล้อด้านซ้ายล้อด้านซ้ายล้อด้านซ้ายเอาเรียบร้อยรถทำไมเงียบสนิทอย่างนั้นเกิดอะไรขึ้นกับรถเราเอาแล้วรถสตาร์ทไม่ติดเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายโอ้โหแล้วมืดตื้อๆอ้าวน้ำมันหมดทุกคนน้ำมันเครื่องก็จะหมดนะขอเติมเลยแล้วกันโอ้ฟ้าสางแล้วฟ้าสางแล้วรีบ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 หน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยเติมน้ำมันนี่คือก็นานนะกว่าจะเปิดฝากว่าจะอะไรได้ด้วยปริมาณอาหารที่เรามีอยู่เท่านี้เราไม่สามารถกินอะไรได้ด้วยเราต้องแวะหาน้ำมันด้วยถ้าไม่หาก็ไปไม่ถึง 20,000 อีก หนักอยู่หนักอยู่เอ้ยมันไม่แย่ขนาดนั้นหรอกมั้ง รีบไปหาน้ำมันก่อนอันดับแรกไปล้อไปล้อไปมีบ้านพอดีมีบ้านพอดีปล่อยไหลเลยปล่อยไหลเลยประหยัดไว้ให้ได้มากที่สุดปึ๊ก ฟึบโอ้โหมีตัววิ่งเร็ว2ตัวเลยเฮ้ย3ตัวเลยปึ๊บปึ๊บน้ำมัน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 ไม่มีน้ำมันแหมถ้ากินอาหารได้นี่คือยังไงพี่ก็ไม่ตายอ่ะจริงรถก็ดีขนาดนี้แล้วอ่ะโอ้โห รอบนี้ดันแย่นะกินอะไรไม่ได้เลยนะผีนะผีด้วยโปรดช่วยผมด้วยอวยพรให้ผมกายอย่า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 เฮ้ยเสียเวลาอีกแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องรถอะต้องรีบไปหาน้ำมันก่อนรถมันคว่ำแล้วมันหงายเองไม่ได้ด้วยคันนี้โอ้โห เฮ้ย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  ปึ๊บ ขอก่อนขอกล้วยก่อนไม่ได้จะกินจะเอาไปโน่นเอาไปแปะรถเอาปลาไม่ได้เหรอเฮ้ยเอาบักอีกแล้วกล้วยโอ้ยเดี๋ยวก็ปลาได้เดี๋ยวก็ปลาไม่ได้หงุดหงิดนะนี่หงุดหงิดนะนี่ น้ำมันไม่มีไม่เป็นไรมีระเบิดหนึ่งอันโอ้ยหลบสิเสียเวลาเลยเสียเวลาฟรีเลยนั่ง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 แล้วก็รีบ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 ปลาแล้วแปะโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ปลาแล้วแปะปลาแล้วแปะเอาไม่ได้ปลาแล้วแปะ แต่สักทีเถอะโหเสียเวลาเสียเวลาตรงนี้นานแล้วเนี่ยนานแล้วเนี่ยโอเคปะปึ๊บเสียเวลาเป็นนานมากน้ำมันก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยอ่ะ โอ้โหรถมันกินทุกอย่างเลยเอาเรียบร้อยฮะน้ำมันหมดคือบ้านนี้คือความหวังสุดท้ายถ้าบ้านนี้ไม่มีน้ำมันก็คือจบแน่นอนใช่ไหมน้ำมันหมดเกี่ยงตับฮะโอ้โหแล้วอยู่กันเยอะซะด้วยเฮ้ยไม่ใช่น้ำมันไม่ใช่น้ำมัน ไม่มีน้ำมันสักอันเดียวเลย อยากร้องไห้เครื่องฟรี e-sport เครื่องฟรี e-sport มันจะใช้ได้ไหมถ้าเราไม่ยิงแล้วเราจุดระเบิดใส่เครื่องยนต์ไปเลย ตูม ไม่เหลือซากเลยไม่เหลือซากเลยเราสามารถขี่อะไรบินไปได้อ่ะล้อขี่ได้ไหม ด่านนี้ไม่มีประตูบินเราไม่สามารถฮะโหนี่ล้อกระเด็นไปคนละทิศคนละทางอย่างนี้เลยเหรออ่ะประกอบกลับไม่ได้แล้วทุกคนเราน่าจะมากันได้เท่านี้แหละทุกคนชีวิตติดสุ่มแต่ละรอบทำไมรู้สึกว่ามันยิ่งสุ่มยิ่งซวยยังไงก็ไม่รู้ ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะไปแล้วสวัสดีครับเจอกันใหม่ part ต่อไป